นายปรัชญา เสริฐลือชา นายอำเภอลับแล ได้ร่วมปฏิบัติภารกิจในการจัดทำแนวกันไฟ รวมถึงภารกิจในการดับไฟป่า ร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนในพื้นที่อำเภอลับแล โดยมีผู้เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจในการทำแนวกันไฟและดับไฟป่าในครั้งนี้ได้แก่ นายสุทัศน์กาวิชัย หัวหน้าหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้ตอน พร้อมด้วยปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลชัยจุมพล กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลทุ่งยาง ทหารกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ เจ้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อบต.ชัยจุมพล เทศบาลตำบลทุ่งยาง เจ้าที่จากฐานปฏิบัติการป้องกันรักษาป่าที่สี่ห้วยไผ่ เจ้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าอุตรดิตถ์สองนาลับแล เจ้าหน้าที่ปกครอง กำลังพลกองอาสารักษาดินแดน อำเภอลับแล ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ประชาชนจิตอาสา ร่วมในการปฏิบัติภารกิจดังกล่าว ที่บริเวณพื้นที่บนดอย บ้านชำป่าหวาย หมู่ที่หก ตำบลชัยจุมพล อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์
บูรณาการหลายหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางป่าไม้ทางอำเภอทางกำลังพยาบาลทั้งหมด นะครับ ก็ มาร่วมกันนะครับทำทำแนวกันไฟสาเหตุที่ ผมระดมบูรณาการทุกหน่วยงานมาทำตรงนี้ เพราะว่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าอำเภอลับแลเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีผลไม้เยอะนะครับ ในละแวกนี้มีสวนผลไม้ มีสวนทุเรียน สวนมะขาม และสวนมะปรางเยอะนะครับ เราก็ต้องกันไว้ไม่ให้ลงไปทำลาย พืชไร่ของ ชาวบ้านชาวสวนนะครับ เพราะว่าพืชเหล่านี้ถือว่าเป็นพืชที่ทำเศรษฐกิจให้กับอำเภอลับแลครับ เราจึงพยายามกันไฟอย่างเต็มที่นะครับ
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณนาคาคเลิศลำ ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์